สวัสดีค่ะลูกเพจอีจันเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงกันแป๊บหนึ่งนะคะ เสียงเราชัดภาพชัดหรือเปล่าเอ่ย โอเคได้ยินเสียงอยู่นะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สุกี้ตี๋น้อยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็คือเป็นวันเสาร์นะคะ เราอยู่กันที่สุกี้ตี๋น้อยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยอีจันมาเริ่มที่สาขาตรงนี้นะคะคือสาขา ลำลูกกาคลอง2นะคะใครอยู่แถวนี้นะคะรีบแวะมาเลยนะคะตอนนี้ก็คือด้านในเนี่ยเต็มมากนะคะแล้วก็ด้านนอกนี่คือรอคิวอย่างเยอะเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะอีจันแล้วก็สุกี้ตี๋น้อยนะคะ15สาขาด้วยกันนะคะก็คือเรามี เรียกว่าเป็นการทำบุญด้วยกันนะคะอิ่มท้องด้วยอิ่มบุญด้วยจุกๆกัน2เท่านะคะก็คือวันนี้นะคะ6ชั่วโมงนะคะตั้งแต่เที่ยงนะคะจนถึงตอน6โมงเย็นนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนเนี่ยมา กินนะคะที่สุกี้ตี๋น้อย15สาขานี้นะคะทาง สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเขาจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ไปร่วมสมทบกับโครงการที่อีจันเรากำลังทำให้นะคะก็คือเป็นโครงการสร้างโรงเรียนนะคะให้กับเด็กๆพิเศษนะคะที่หน่วยบริการหัวหินนะคะ ก็เป็นน้องๆพิเศษทั้ง19ทั้ง9ประเภทนะคะที่อีจันกำลังทำโครงการสร้างโรงเรียนให้น้องนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะใครที่มาทานสุกี้ตี๋น้อยนะคะ15สาขาเนี่ยเราก็จะนำเงินตรงนี้นะคะทั้งหมดเลยนะคะในเวลา6ชั่วโมงนะคะของวันนี้เนี่ยไปสมทบนะคะในการสร้างโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวขอแจ้งนิดนึงนะคะว่าทั้ง15สาขาเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นสุกี้ตี๋น้อยนะคะที่สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะสาขาพหลโยธินวัชรพลแจ้งวัฒนะเพชรเกษม 69/1 นะคะรัชดา18 Victory Hub อนุสาวรีย์นะคะแล้วก็เป็นลาดกระบัง 24/1 ศรีนครินทร์มาร์เก็ตนะคะตะวันนา2บางกะปิพหลโยธิน19บิ๊กซีเพชรเกษม JC มอลล์นวมินทร์นะคะเจ้าคุณวิลล่าลำลูกกาคลอง2นะคะแล้วก็มิงเกิลมอลล์รังสิตนะคะซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันที่ลำลูกกาคลอง2ค่ะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกมา15สาขานี้นะคะก็ไปสาขาอื่นๆได้อีก26สาขาด้วยกันนะคะซึ่ง อีกทั้ง26สาขาเนี่ยเราก็จะนำเงินบางส่วนนะคะไปช่วยเหลือคนพิการนะคะซึ่งจะมอบยอดให้กับมูลนิธิแล้วก็สถานสงเคราะห์คนพิการที่อื่นๆต่อไปนะคะส่วนวันนี้ใครสะดวกนะคะก็ ชวนนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะพี่ปานาอาลูกหลานที่บ้านนะคะมากินสุกี้ตี๋น้อยด้วยกันนะคะทั้ง15สาขานะคะเที่ยงวันวันนี้นะคะจนถึง6โมงเย็นนะคะ6ชั่วโมงนะคะ6ชั่วโมงนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะของทุกคนจะไป ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะที่โรงเรียนนะคะนี่นะคะก็ตามป้ายเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นนะคะเราจะมีทีมงานนะคะเข้ามาที่สาขาด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะร่วมนับยอดเงินทั้งหมดเนี่ยไปด้วยกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่นะคะสำหรับที่สาขานี้นะคะส่วนอีก14สาขาที่เหลือเนี่ยก็จะมีการนับยอดนะคะแล้วก็นำเงินทุกบาทเนี่ยมาสมทบกับสาขาที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปถามพี่ๆที่เขามานั่งกันที่นี่ดีกว่านะคะว่าเขามากินกันเป็นปกตินะคะประจำที่ร้านอยู่แล้วหรือว่าวันนี้เนี่ยอยากมาเพราะว่าอยากจะทำบุญด้วยนะคะไป ตรงนี้เลยใกล้ๆพี่คะสวัสดีค่ะพี่มากินปกติอยู่แล้วปะคะ
ครับ
อ๋อแล้วพี่รู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะเอาเงินไปช่วยอีจันสร้างโรงเรียนนะคะให้กับน้องๆพิเศษเงินทุกบาทที่นี่เลย6ชั่วโมง
ไม่ทราบ
ไม่ทราบใช่ไหมคะโอเคพี่ไม่ทราบนะคะมากี่คนคะเนี่ย
มาสองคนครับ
มา2คนนะคะ มีเพื่อนชวนเพื่อนมาอีกนะคะพี่6ชั่วโมงวันนี้นะคะเราจะเอาเงินไปทำบุญนะคะสร้างโรงเรียนนะคะด้วยกันนะคะ ก็มีพี่ๆที่เขามากินประจำอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหาดูบ้างดีกว่าว่ามีใครทราบกันบ้างนะคะ แล้ววันนี้ลูกเพจเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆนะคะมีแพลนที่จะไปกินสุกี้ตี๋น้อยที่สาขาไหนบ้างคะวันนี้ พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ ถ้าไม่ใกล้ไม่ไกลก็มาเจอกันที่สาขาลำลูกกาคลอง2นะคะ ตอนนี้ให้ดูเวลา นี่เที่ยง46แล้วค่ะทุกคน 12:46 นาทีแล้วนะคะแล้วก็ หมดเวลานะคะตอน 18 นาฬิกานะคะช่วง 6 โมงเย็นนะคะ เดินเข้าข้างใน ไปหาใครดี สวัสดีค่ะ อันนี้คุณมากินประจำอยู่แล้วไหมคะ มากินประจำวันนี้รู้ไหมคะว่า6ชั่วโมงหลังจากนี้ค่ะเขาจะนำเงินทุกบาทที่เนี่ยไปสมทบทุนสร้างโรงเรียนให้น้องๆพิการนะคะ
รู้ค่ะ
รู้ค่ะมีการพยักหน้าใส่กันนะคะอันนี้มากี่คนคะเนี่ย
มาสี่คน
มา4คนตั้งใจมากินวันนี้เลยไหมคะ อย
ตั้งใจ
ากมาทำบุญด้วยใช่ไหมคะหรือว่าไงเอ่ย เห็นไหมคะสวยแล้วนะคะใจดีด้วยนะคะนี่อิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญขอบคุณนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็มาได้นะคะ ฝากชวนใครที่อยู่ใกล้ๆให้มาที่นี่หน่อยได้ไหมคะเอาเงินไปสร้างโรงเรียนด้วยกัน6ชั่วโมงเที่ยงวันจนถึง6โมงเย็น
ก็มากินกันเยอะๆนะคะ จะได้บุญด้วย แล้วก็อิ่มท้องด้วย
ขอบคุณค่ะเนี่ยค่ะเราก็มุ่งเป้าไปที่คนสวยๆก่อนนะคะนี่สวัสดีค่ะ วันนี้มากับใครคะเนี่ย
อะไรนะ
มากับใครคะ
มากับหลาน
มากับหลานอันนี้ตั้งใจมากินเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้ทำบุญด้วยนะคะแม่รู้เปล่า <laughs> วันนี้นะคะตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึง6 โมงเย็นนะคะทางสุกี้ตี๋น้อยเขาจะเอาเงินทุกบาทนะคะมอบให้กับ หน่วยบริการหัวหินนะคะที่เรากำลังจะสร้างโรงเรียนให้น้องๆพิการอยู่ค่ะ
ทุกสาขาเลยเหรอคะ
15 สาขาค่ะใช่ของสุกี้ตี๋น้อยค่ะ6 โมงเย็น ใช่จนถึง6 โมงเย็นเลยเป็นเวลา6 ชั่วโมงเงินทุกบาทก็คือเข้าโรงเรียนหมดเลย
ไม่อยู่แล้ว 6 โมง
<laughs> เดี๋ยวมีคนอื่นมาอีกไงคะแม่
แค่นี้ก็จะไม่คอยแล้วนะ
<laughs> ได้คิวที่เท่าไหร่คะเนี่ย
อีก11คิวค่ะ
อีก11คิวคุณแม่อีก11คิวรอแป๊บนึงนะคะ <laughs> แม่บอกว่าจะไม่คอยแล้วนะคะนี่ทุกคนคือคนมาเยอะมากๆนะคะ นี่ ใช่ นี่นะคะทุกคนก็คือนี่เป็นป้ายด้วยนะคะก็คือเหมือนเป็น วันคนพิการแห่งชาติด้วยนะคะทางสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยก็เลยร่วมกับอีจันนะคะเนี่ยก็เดี๋ยวจะเนี่ยค่ะช่วงเวลานะคะนี่ทั้งหมดก็จะเป็นเวลา6 ชั่วโมงด้วยกันนะคะแล้วก็จะนำยอดเงินทั้งหมดนะคะ6 ชั่วโมงของ15 สาขานะคะไปให้กับ สมทบนะคะในการสร้างโรงเรียนให้น้องๆพิเศษนะคะหน่วยบริการหัวหินนะคะที่จังหวัดประจวบนะคะ
ขอเชิญหมายเลข 4 0
นี่เข้ามานะคะเราก็กดประตูเข้ามาแล้วก็รับบัตรคิวตรงนี้ก่อนนะคะนี่ก็จะเป็นบริเวณภายในร้านนะคะแอร์เย็นเย็นค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพี่เขาปกติที่สาขาเรานี่คนเยอะไหมคะ
ครับ เยอะครับทุกวันครับผม
ทุกวันเลย
ใช่ครับ
โอ้โหแล้ววันนี้คิดว่าคนจะเยอะกว่าปกติไหมคะ
ตอนนี้โต๊ะทุกโต๊ะเต็มหมดเลยครับมีคิวหน้าร้านด้วยครับผม
เต็มตอน มีคิวหน้าร้านตอนนี้กี่คิวคะหน้าร้าน
20กว่าคิวครับ
20 คิวแล้วโต๊ะในร้านเราเนี่ยค่ะมีทั้งหมดกี่โต๊ะคะ67 67
ใช่ครับผม
ทุกคน67โต๊ะคือเต็มค่ะแล้วก็หน้าร้านอีก
20กว่าคิวครับ
20 กว่าคิวเมื่อกี้คุณแม่เขาบอกว่าจะไม่รอแล้วนะคะ ทุกคน67โต๊ะเยอะมาก โอ้โหแล้วก็มีคิวหน้าร้านที่นั่งรอคือ20 กว่าคิวตายแล้วต้องรีบมาตอนนี้เลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ walk in มาเราโทรมาจองก่อนได้ไหมคะ
ตอนนี้คือแบบว่าระบบการจองเรายังไม่ได้เปิดจองนะครับเพราะคือ
อ๋อยังไม่เปิดจอง
walk in ง่ายกว่า
ให้ walk in มาดีกว่า
ใช่ครับผม
ทุกคนคะวันนี้นะคะวันเสาร์ด้วยนะคะงานก็ไม่ได้ไปทำนะคะกรุณาหิ้วท้องนะคะมากินสุกี้ตี๋น้อยกันนะคะ6 ชั่วโมงนะคะเราต้องมากวาดเงินที่สุกี้ตี๋น้อยไปให้ได้เยอะที่สุดนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนี่ค่ะทุกคนคือแอร์เนี่ยเย็นฉ่ำมากเลยนะคะทั้งหมดข้างใน67โต๊ะนะคะก็คือมันเลี้ยวไปด้านในอีกใช่ไหมคะ พาไปดูนิดนึงขออนุญาตพาไปดูนิดนึงนะคะแบบเราขออนุญาตพี่เขาแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในนิดนึงนะคะ67โต๊ะ อ้าวมีมัสคอตด้วย โอ้ทุกคนด้านในก็คือแบบว่ากว้างมากนะคะวันนี้ก็คือแบบ นี่นะคะ กว้างมากมีพี่ๆพนักงานนะคะคอยบริการอยู่ตามจุดต่างๆนะคะ67โต๊ะด้านในค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเด็กน้อยดีเด็กน้อยบ๊ายบายด้วยนะ ว้าว ตอนแรกคืออยู่ด้านนอกอะไม่คิดว่าที่สาขาลำลูกกาคลอง2ที่เนี่ยจะใหญ่ขนาดนี้จะกว้างแล้วก็มีหลายโต๊ะมากๆเลยนะคะ โอเคเมื่อกี้ไปเห็นด้านในแล้วก็คือแบบโอ้โห67โต๊ะกว้างมาก กว้างมาก นี่แล้วก็มีด้านนอกนะคะอีกประมาณ20กว่าคิวด้วยกัน กดไลค์กดแชร์นะคะอิ่มท้องด้วยนะคะอิ่มบุญด้วยนะคะก็เป็น6ชั่วโมงนะคะขอเชิญชวนลูกเพจอีจันนะคะแล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่นะคะอยู่ใกล้ๆที่ไหนนะคะก็ไปที่นั่นนะคะถ้าไม่ใกล้15สาขาที่เราจะมากวาดเงินจากสุกี้ตี๋น้อยนะคะก็ไปได้อีกทั้งหมด26สาขานะคะก็จะนำเงินเนี่ยเข้าสมทบทุนนะคะให้กับมูลนิธิแล้วก็สถานสงเคราะห์คนพิการด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะ6ชั่วโมงค่ะทุกคนตอนนี้น่าจะ
ขอเชิญหมายเลข C0
นี่ค่ะ
2
เวลาตอนนี้
6
อ่ะ
C
อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะมาช่วยกันกวาดเงิน
0 2 6
นะคะไปสมทบทุนนะคะในการสร้างโรงเรียนให้ได้เยอะที่สุดนะคะ พี่หวัดดีค่ะพี่รู้ไหมคะวันนี้อีจันจะมากวาดเงินจากสุกี้ตี๋น้อย
ไม่ทราบ
ไม่ทราบก็คือมากินเป็นปกติเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ค่ะคือเที่ยงตั้งแต่ตอนเที่ยงอะค่ะจนถึง6 โมงเย็นเงินทุกบาทที่ลูกค้าเขามากินที่สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยค่ะ15สาขาเขาจะ นำเงินไปสมทบกับโครงการสร้างโรงเรียนให้น้องๆพิเศษที่หน่วยบริการหัวหินหมดเลย ทุกบาทเลยค่ะ2 สตางค์เราก็เอาค่ะ <laughs> ก็ยังมีหลายคนที่ไม่รู้นะคะก็เดี๋ยวรบกวนนะคะรบกวนลูกเพจนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ นะคะ ก็เดี๋ยวเรานำเงินไปสมทบทุนนะคะในการสร้างโรงเรียนนะคะให้กับน้องๆพิการนะคะทั้ง9ประเภทนะคะที่อาจารย์เราเคยทำโครงการไปแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยโรงเรียนเนี่ยถือว่าก็ใกล้ที่จะเสร็จแล้วนะคะ
ขอเชิญหมายเลข B013
นี่มีมัสคอตด้วยนะคะ
B013 ขอเชิญหมายเลข C027
อารี
C027
แก้มแดงเลยนะคะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีลูกเพจทุกคนเลยนะคะไปเรามาช่วยกันแชร์นะคะแล้วก็ขอเชิญชวนลูกเพจทุกคนนะคะมาร่วมกันนะคะ กินสุกี้ตี๋น้อยวันนี้นะคะนี่นะคะอิ่มท้องด้วยอิ่มบุญด้วยนะ ทั้งหมดด้านในนะคะก็จะมี67โต๊ะด้วยกันนะคะแล้วก็คิวด้านหน้าเนี่ยอีกประมาณ20กว่าคิวนะคะแต่ว่าก็มีคิวเข้าเรื่อยๆนะคะ นี่ แล้วก็มีลานจอดรถไว้บริการนะคะกว้างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาย้ำ15สาขากันอีกรอบกันนะคะ15 สาขานะคะที่เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะจากสุกี้ตี๋น้อยที่จะนำไปสมทบกับโครงการสร้างโรงเรียนให้กับน้องๆพิเศษนะคะจากหน่วยบริการหัวหินนะคะจังหวัดประจวบนะคะก็จะมีด้วยกันนะคะคือสาขาเกษตรนวมินทร์สาขาพหลโยธินวัชรพลนะคะสาขาแจ้งวัฒนะสาขาเพชรเกษมสาขารัชดา18สาขาวิกตอรี่ฮับอนุสาวรีย์สาขาลาดกระบัง 24/1 สาขาศรีนครินทร์มาร์เก็ตสาขาตะวันนา2บางกะปิสาขาพหลโยธิน19สาขาบิ๊กซีเพชรเกษมสาขาเจซีมอลนวมินทร์นะคะแล้วก็สาขาเจ้าคุณวิลล่าสาขามิงเกิลมอลรังสิตนะคะแล้วก็ที่นี่นะคะที่เรากำลังอยู่ตอนนี้นะคะก็คือสาขา
ขอเชิญหมายเลข
ลำลูกกาคลอง2ค่ะ
B014
เมื่อกี้เจอแล้วนะคะเจ
B014
อลูกค้าของสุกี้นะคะที่ตามมานะคะตามมาเพราะว่าอาจจะร่วมกวาดเงินนะคะจากสุกี้นะคะไปสร้างโรงเรียนกับเรานะคะวันนี้นะคะ นี่คนเยอะมากค่ะทุกคนคนเยอะมาก พี่คะทำไมเราชอบมากินที่นี่อะคะใกล้หรือว่ายังไงอร่อยไหมคะ
ใกล้ด้วยค่ะ
ใกล้ด้วยแล้วอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
<laughs> ชวนลูกเพจหนูมากินหน่อยค่ะ
ค่ะต้องมาเจอ
<laughs>
ค่ะที่นี่ก็ใกล้ดีค่ะแล้วก็ที่จอดรถเยอะดีค่ะถ้ามาก็สะดวกสบายต่อการจอดรถของเราด้วยค่ะ
พนักงานล่ะอร่อยด้วยพนักงานบริการดีปะคะ
อร่อยด้วยค่ะ ดีค่ะ
ดีนะคะ
ค่ะ
ชวนวันนี้เลยค่ะวันนี้ก็คือมากวาดเงินนะคะ
วันนี้ถ้าเรามากินก็ได้อิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญด้วยค่ะ
ใช่ขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะก็คือสายกินนะคะห้ามพลาดเลยนะคะถ้าใครที่กำลังบอกว่าไม่ได้นะต้องหยุดกินได้แล้วนะคะอ้างไปเลยค่ะวันนี้กินด้วยได้บุญด้วยนะคะรับรองว่าเป็นใครใครก็ต้อง ไม่ขัดเจตนารมณ์นะคะเพราะว่าได้ทำบุญนั่นเองนะคะขัดคนทำบุญนี่บาปนะคะ แชร์ออกไปค่ะอยากพาใครมากินนะคะหรือว่าอยากไปกินกับใครหรือว่าอยากให้ใครเลี้ยงนะคะแชร์ไปบอกคนนั้นเลยนะคะ ขัดคนทำบุญบาปแล้วหนึ่งนะคะต้องมากินแล้วแหละนะ มาสคอตของเรานะคะ
ขอเชิญหมายเลข B015 B015 ขอเชิญหมายเลข B005 B005
ก็มีคิวใหม่มานะคะแล้วก็คิวเก่าที่รอเนี่ยก็เข้าไปเรื่อยๆเลยนะคะนี่นะคะ ที่จอดรถกว้างมาก สวัสดีค่ะ รีบมาเลยนะคะตอนนี้นะคะอีจันอยู่ที่ สุกี้ตี๋น้อยนะคะสาขาลำลูกกาคลอง2นะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นนะคะเรามาร่วมนะคะนับเงินนะคะไปพร้อมๆกันนะคะว่าภายใน6ชั่วโมงนะคะจากสาขานี้เนี่ย จะมีเงินนะคะไปสมทบนะคะกับโครงการสร้างโรงเรียนให้กับน้องๆพิเศษนะคะที่หน่วยบริการหัวหินทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะคะ
ขอเชิญหมายเลข
และ 15สาขารวมกันแล้วได้เท่าไหร่นะคะ
B016 B016.
ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะคะหรือว่าใครที่หิ้วท้องรอมาตั้งแต่เช้านะคะ รีบเลยนะคะตอนนี้ยังทันนะคะทุกคน เหลือเวลาอีกประมาณ5ชั่วโมงนะคะ5ชั่วโมงด้วยกัน แล้วก็ที่โต๊ะด้านในนะคะของแต่ละสาขาเนี่ยก็มีเพียงพอที่จะให้บริการลูกค้านะคะแต่ว่าถ้า คิวเต็มเหมือนอย่างร้านนี้นะคะนี่ซึ่งทั้งหมดด้านในเนี่ย67โต๊ะด้วยกันนะคะเต็มค่ะทุกคน เต็มนะคะแล้วก็เนี่ยต้องมารอคิวด้านนอกนะคะแต่ว่าด้านนอกเนี่ยก็มีเก้าอี้นะคะ จัดไว้ให้กับลูกค้านะคะที่ต้องมานั่งรอคิวนะคะแล้วก็ลานจอดรถเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะพร้อมกับรองรับนะคะแล้วก็ให้บริการกับทุกคนเนี่ยเต็มที่มากเลยนะคะก็ใครอยู่ใกล้สาขาไหนนะคะก็ไปได้เลยนะคะหรือใครที่ไม่ได้อยู่ใกล้15สาขานี้นะคะก็ไปได้ทุกๆสาขาเลยนะคะเพราะว่าอีกสาขาอื่นๆที่เหลือเนี่ยก็จะนำเงินไปสมทบนะคะแล้วก็บริจาคให้กับมูลนิธินะคะแล้วก็สถานสงเคราะห์นะคะของ สถานสงเคราะห์ ช่วยเหลือคนกำพร้าเหมือนกันนะคะก็ไปได้นะคะ ก็ถือว่าเป็น เรื่องราวดีๆนะคะอีกเรื่องราวหนึ่งด้วยนะคะเป็นการเชิญชวนดีๆด้วยนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ ได้มีการทำเพื่อสังคมนะคะแล้วก็รอบนี้นะคะก็เป็น ของสุกี้ตี๋น้อยนะคะนี่กินด้วยนะคะอิ่มด้วยนะคะ ไม่ใช่สิอิ่มด้วยนะคะได้บุญด้วยนะ <laughs> ก็พาเด็กๆนะคะมาได้เลยมีมาสคอตนะคะให้ถ่ายรูปด้วยนะคะด้านในเนี่ยมากันเป็นครอบครัวเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เจอกันครับเย็นนี้ลูกเพจเราบอกว่าเจอกันครับเย็นนี้ พี่ชวันวิทย์นะคะโอเคเจอกันที่สาขาไหนคะพี่ นี่นะคะ เป็นโอกาสดีนะคะของสายกินอย่างเราๆนะคะ ใครที่กำลังโดนต่อต้านจากอำนาจมืดอยู่นะคะว่ากินเยอะมากนะคะ ต้องพักการกินก่อนนะคะเราอ้างไปเลยนะคะวันนี้นะคะเราไม่ได้ไปกินอย่างเดียวนะคะวันนี้เราไปทำบุญด้วยนะคะบอกเข้าไปขัดคนทำบุญมันบาปนะคะรับรองว่าเขาต้องพาเรามากินแน่นอนค่ะ อย่าไปย่อท้อนะคะไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคสำหรับการกินของเรานะคะ ก็เหมือนถ้าอย่างสาขาลำลูกกาคลอง2ตรงนี้นะคะก็คือเข้ามาถึงเนี่ยก็จอดรถก่อนเลยนะคะจอดรถปุ๊บก็เดินเข้าไปด้านในค่ะนี้แล้วก็ไปกดบัตรคิวนะคะด้านหน้าตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะแล้วก็ กดบัตรคิวเสร็จนะคะก็ออกมานั่งรอด้านนอกนะคะเพลินๆนะคะแป๊บเดียวก็ได้เข้าไปค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็รอนะคะมันก็จะมีเสียงประกาศเรียกนะคะเมื่อถึงคิวของเรานะคะก็เดินเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ6 ชั่วโมงนะคะเราเริ่มแล้วตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะของวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมนี้เนี่ยจะไปสิ้นสุดนะคะช่วงเวลา 6 โมงเย็นด้วยกันนะคะได้เงินเท่าไหร่นะคะทุกบาททุกสตางค์15 สาขาของสุกี้ตี๋น้อยนะคะบริจาคให้กับ โครงการนะคะสร้างโรงเรียนนะคะให้กับเด็กพิเศษที่หน่วยบริการหัวหินทั้งหมดเลยนะคะ ย้ำว่าทุกบาททุกสตางค์ของวันนี้ภายใน 6 ชั่วโมงตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะคะก็มากินกันได้นะคะนำเงินไปช่วยกันสร้างโรงเรียนให้น้องๆพิเศษทั้ง 9 ประเภทกันค่ะ ไปค่ะงั้นเดี๋ยวยังไงนะคะทางอีจันเนี่ยขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะได้กลิ่น น้ำซุปด้านในแล้วมันหอมเหลือเกินค่ะ ขออนุญาตไปจองคิวจองโต๊ะร่วมก่อนนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีลูกค้ามาที่สาขาลำลูกกาคลอง2นี้นะคะเยอะกว่าวันปกติหรือเปล่านะคะแล้ววันนี้เราจะมียอดเงินเนี่ยไปสร้างโรงเรียนนะคะเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมารอดูกันค่ะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะขอบคุณทุกคนค่ะและอย่าลืมพาครอบครัวนะคะแล้วก็ชวนกันมากินเยอะๆนะคะ